สวัสดีค่ะอาจารย์และเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราหิวข้าวเตี๋ยวจะมานำเสนอเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานและรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ลักษณะการดำเนินงานเฉพาะกิจการ หนึ่ง บริการรับฝากเงินประเภทออมทรัพย์ ประเภทออมทรัพย์พิเศษ หรือประเภทประจำจากสมาชิก สมาชิกสมทบ สหกรณ์อื่น และสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สอง จัดหาทุนเพื่อกิจการตามวัตถุประสงค์ สาม จัดให้มีเงินกู้สำหรับสมาชิก และสมาชิกสมทบตามข้อกำหนดอันสมควร สี่ ซื้อหุ้นของธนาคาร ชุมนุมสหกรณ์หรือสถาบัน ทำให้เกิดความสะดวก หรือส่งเสริมความเจริญแก่กิจการสหกรณ์ ห้า ดำเนินการให้กู้ยืมเพื่อการเคหะ และซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือพันธบัตรรัฐวิสาหกิจ หก ให้สวัสดิการหรือการสงเคราะห์ตามสมควรแก่สมาชิก สมาชิกสมทบ และครอบครัวของสมาชิก และสมาชิกสมทบ เจ็ด ดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกทุกคน แปด ออกตั๋วสัญญาใช้เงิน ซื้อตั๋วสัญญาใช้เงิน และกระทำการต่างๆตามที่อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ค่ะ รายงานทางการเงิน เรื่องสำคัญที่ผู้ตรวจสอบบัญชีให้ความสำคัญมีสองเรื่อง ดังนี้ หนึ่ง เงินให้กู้ยืม ตามหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่ห้า สหกรณ์มีเงินให้กู้ยืม และมีลูกหนี้อื่นอันมีมูลค่าหนี้ที่เกิดจากการให้กู้ ซึ่งเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดเก้าสาม ของสินทรัพย์ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการตรวจสอบ เนื่องจากรายการดังกล่าวมีจำนวนเงินสูง ในสภาวะการที่ลูกหนี้มีหนี้สินมากขึ้น ลูกหนี้อาจมีปัญหาในการชำระหนี้คืนให้แก่สหกรณ์ สหกรณ์อาจต้องตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของสหกรณ์ ฐานะการเงิน และ และผลการดำเนินงานของสหกรณ์ได้ สอง เงินรับฝาก ตามหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่เก้า สหกรณ์มีเงินรับฝาก ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดหกเจ็ด ของหนี้สิน และทุนของสหกรณ์ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการตรวจสอบหากมีจำนวนผู้ฝากมาถอนเงินหลายรายผิดปกติ เนื่องจากย้ายไปลงทุนหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น หรือขาดความเชื่อมั่นต่อสหกรณ์ อาจทำให้สหกรณ์ขาดเงินทุนที่จะนำมาบริหาร และอาจทำให้สหกรณ์ขาดสภาพคล่องได้ จากผลการดำเนินงาน สอง ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าในงบฐานะการเงินจะมีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หกสิบเก้า สตางค์และมีหนี้สินรวมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ทั้งยังมีทุนที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท เก้าสิบสาม สตางค์ และในงบกำไรขาดทุนจะเห็นได้ว่ามีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าล้านสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบหก สตางค์ หมายเหตุประกอบงบการเงิน ข้อที่ เจ็ด สินทรัพย์หมุนเวียนอื่น ประกอบด้วย เครื่องเขียนใบพิมพ์ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า เงินมัดจำ ดอกเบี้ยพันธบัตรกระทรวงการคลังค้างรับ และผลตอบแทนจากเงินลงทุนค้างรับ ข้อที่ สิบสอง ทุนสะสมตามข้อบังคับ ระเบียบและอื่นๆ ประกอบด้วย ทุนสาธารณประโยชน์ ทุนรักษาระดับอัตราเงินปันผล ทุนสะสมเพื่อจัดให้มีสำนักงาน ทุนประกันความเสี่ยง และทุนเพื่อสวัสดิการและการสงเคราะห์แก่สมาชิกและครอบครัว ข้อที่ สิบสาม ผลตอบแทนจากเงินลงทุน ประกอบด้วย ดอกเบี้ยพันธบัตรกระทรวงการคลัง ดอกเบี้ยตั๋วสัญญาใช้เงินชุมชนสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด รายได้เงินปันผล และดอกเบี้ยหุ้นกู้ค่ะ โดยนโยบายการบัญชีที่สำคัญ คือ จะมีการบันทึกบัญชีและจัดทำงบการเงินตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ โดยมีการบันทึกบัญชีโดยใช้เกณฑ์คงค้างค่ะ และมีการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญตามหลักเกณฑ์นะคะ และมีการตีราคาเครื่องเขียนแบบพิมพ์คงเหลือตามราคาทุน โดยจะคิดค่าเสื่อมของราคาอาคารและอุปกรณ์ในโดยวิธีเส้นตรงค่ะ และจะมีการรับรู้ผลกำไรขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์เป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายในปีที่เกิด และมีค่าซ่อมบำรุง ค่าซ่อมแซม รวมทั้งการซื้อมาเปลี่ยนแทนสินทรัพย์ โดยสินทรัพย์รายการย่อยๆ จะถือเป็นค่าใช้จ่ายหักจากรายได้ แต่ถ้าหากเป็นรายใหญ่ๆ จะถือเป็นราคาทุนของสินทรัพย์ค่ะ
การควบคุมภายในของกิจการตามแนวทางของโคฟิล แบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งสภาพแวดล้อมการลงทุน ส่วนที่สองความเสี่ยงและกิจกรรมควบคุม ส่วนที่สามระบบข้อมูลสารสนเทศและการสื่อสาร และส่วนสุดท้ายระบบการติดตามและประเมินผลค่ะ ส่วนที่หนึ่งสภาพแวดล้อมการลงทุน สหกรณ์ได้ดำเนินการส่งคณะกรรมการดำเนินการผู้ตรวจสอบกิจการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์เข้ารับการอบรมสัมมนา อีกทั้งยังให้การศึกษาอบรมให้แก่สมาชิกเพื่อพัฒนาความรู้ในหลักสูตรต่างๆ จึงส่งผลให้มีสภาพแวดล้อมในการลงทุนที่ดี ในส่วนที่สองความเสี่ยงและกิจกรรมควบคุม ด้านบริหารความเสี่ยงสหกรณ์ได้วางกลไกบริหารความเสี่ยงไว้ทุกกระบวนงานขั้นตอนของการให้สินเชื่อการลงทุน สภาพคล่องและปฏิบัติการโดยเฉพาะการให้สินเชื่อและการลงทุน มีคณะทำงานตรวจสอบข้อมูลเอกสาร มีการประชุมหารือร่วมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ด้านการเงินการบัญชี การบันทึกบัญชี บันทึกเรื่องของบัญชีที่พัฒนาให้สหกรณ์เฉพาะโดยบริษัทอัพบินจำกัด และเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์ได้วางระบบไว้รัดกุม และมีการแยกบุคลากรทำหน้าที่การเงินการบัญชีออกจากกัน เป็นไปตามการควบคุมภายในที่ดี ธุรกิจสินเชื่อ การให้สินเชื่อทุกประเภท มีเอกสารประกอบการอนุมัติเงินกู้ถูกต้องครบถ้วน และมีการอนุมัติสินเชื่อเป็นไปตามระเบียบสากล ต่อมาธุรกิจเงินรับฝากสหกรณ์มีการตรวจนับเงินสดประจำวันทุกสิ้นวัน อีกทั้งทางสหกรณ์ได้ปรับปรุงรายการในสมุดคู่ฝากให้เป็นปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ เงินลงทุนในหลักทรัพย์ การลงทุนของสหกรณ์เป็นไปตามพระราชบัญญัติสหกรณ์มาตราที่ หกสิบสอง และประกาศคณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติ โดยมีคณะอนุกรรมการการลงทุนร่วมกันพิจารณา และสุดท้ายสมาชิกและทุนเดินหุ้น การรับสมัครและการพ้นสภาพสมาชิก เป็นไปตามข้อบังคับและระเบียบสหกรณ์ และทุนเดินหุ้นนั้นต้องแสดงข้อมูลทุนเดินหุ้น และทุนอื่นๆของสหกรณ์อย่างชัดเจนและถูกต้องค่ะ ส่วนที่สามระบบข้อมูลสารสนเทศและการสื่อสารสหกรณ์ใช้บริการจากบริษัทอัพดินจำกัด เป็นผู้พัฒนาระบบงาน และเป็นผู้บำรุงรักษาดูแลระบบงาน พร้อมระบบสำรองข้อมูลทุกฟังก์ชันงาน และมีการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้สมาชิกได้รับความสะดวก และสามารถตรวจสอบข้อมูลหุ้นและหนี้สินของตนเอง ได้บนมือถือทุกที่ทุกเวลา ส่วนสุดท้าย ระบบการติดตามและประเมินผลสหกรณ์มีการจัดทำรายการผลการดำเนินงานในการจัดทำรายการย่อแสดงสินทรัพย์และหนี้สิน ผ่านระบบสารสนเทศของกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ และมีการเปิดเผยให้สมาชิกรับทราบทางเว็บไซต์ของสหกรณ์ค่ะ อีกทั้งมีการบันทึกรายงานผ่านระบบ เอ็ม ไอ เอส ของกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประจำทุกเดือน จากการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงาน และรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นทำให้พวกเราทราบว่า ธุรกิจสหกรณ์ในประเทศไทยมีอยู่ด้วยกันเจ็ดประเภท โดยหนึ่งในนั้นคือสหกรณ์ออมทรัพย์ ซึ่งแต่ละประเภทมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทนั้นๆ อีกทั้งยังทำให้ทราบและเข้าใจถึงลักษณะการดำเนินเฉพาะกิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์ การควบคุมภายในที่ดีตามหลักโคโซ รายงานทางการเงิน และหมายเหตุประกอบงบการเงิน นโยบายการบัญชีที่สำคัญ ซึ่งถือเป็นประโยชน์ต่อการเรียนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ